ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้นะครับจะมาอัปเดตสินค้านะครับที่มีเข้ามาในวันนี้นะครับให้พี่น้องชาวเครื่องเสียงได้รับชมกันนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับผม ครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์089นะครับ406 4695นะครับครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับทางร้านไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางเด้อครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผม วันนี้ไม่พูดเยอะครับเดี๋ยวมีสินค้าตัวไหน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแนะนำกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มจากตู้นี้ก่อนแล้วกันครับผมตู้เอพอนนะครับเอพอนฮีโร่นะครับตัวนี้เป็นของอาจารย์อีทนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น ความลึก100นะครับผมเป็นรุ่นความลึก100เซนติเมตรนะครับตัวนี้เป็นสูเต็มนะครับผม เอพอนฮีโร่นะครับผมสภาพสวยๆนะครับนี่ครับโลโก้ ครับท่านไหนหาอยู่เด้อครับเป็นตู้18นิ้วนะครับไม้อัดแท้20มิลนะครับผมของอาจารย์อีทนะครับของ East Audio 101นะครับผมเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่น f 1 Hero นะครับเดี๋ยวผมให้ชมสภาพภายนอกนะครับนี่ครับสีระเบิดนะครับสภาพดีนะครับตัวนี้สภาพดีนะครับไม่ผุไม่บวมนะครับสภาพถือว่ารวมๆถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยอยู่เด้อสำหรับตู้18นิ้วนะครับ f 1นะครับ ของอาจารย์อีทนะครับผมเป็นรุ่น f 1 Hero นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวให้ดูภาพมุมกว้างๆนิดนึงนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้เปิดราคาแบ่งปันนะครับตัวนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตไม่ส่งนะครับเฉพาะท่านที่สามารถเข้ามารับเองได้เด้อตัวนี้นะครับค่าส่งค่อนข้างแพงนะครับผมนี่ครับผมติดปัญหาตรง ค่าส่งจริงๆนะครับต้องขออภัยจริงๆเด้อ ครับไอ้รถที่ วิ่งส่งถึงที่มันก็ไม่ค่อยอยากจะมานะครับก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมนี่ครับ ท่านไหนเข้ามารับเองนะครับตัวนี้นะครับ ราคานะครับใบละ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทเด้อสำหรับเอพอนตัวนี้เป็นสูตรเต็มนะครับ 1,500 บาทนะครับนี่ครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผมท่านไหน หาตู้ลำโพงนะครับไปใช้งานนะครับตู้18นิ้วเอพอนฮีโร่นะครับมีทั้งหมด6ใบนะครับผมขอบเหล็กนะครับผมตะแกรงเหล็กสวยๆเลยนะครับผม ต่อไปนะครับต่อไปเป็นตู้ เทอร์โบหน้าโค้งนะครับผมเทอร์โบหน้าโค้ง มีเข้ามา4ใบนะครับผม ตามคลิปเมื่อวานนะครับตามคลิปเมื่อวานที่แจ้งไปนะครับผม นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้พี่น้อง ได้ชมกันนะครับว่า ตัวนี้ขนาดเท่าไหร่นะครับขนาดเท่าไหร่เนาะพี่น้อง ตัวนี้นะครับเริ่มจากความกว้างก่อนเด้อ ความกว้างนะครับผม กว้าง57นะครับ57สูงน่าจะ80นะครับใช่ครับสูง80นะครับผม ความลึก ก็80นะครับผม80 80 57 80นะครับผมนี่ครับ เป็นตู้ตะแกรงเหล็กนะครับผม นะครับผมโลโก้นะครับเป็น Bird Music Light Sound นะครับนี่ครับ ตะแกรงเหล็กสวยๆขอบเหล็กนะครับผมตัวนี้ เป็นหูจับเหล็กเด้อพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวให้ดูสภาพกันนะครับดูสภาพกันชัดๆเด้อ นี่ครับผม สภาพนี้เลยครับผมสภาพนี้เลยนะครับผมท่านไหนหาตู้ไว้ใช้งานนะครับผมตู้เทอร์โบหน้าโค้งนะครับ นี่ครับสภาพถือว่าโอเคอยู่เด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้ก็ขออนุญาตไม่ส่งเด้อครับเฉพาะท่านที่สะดวกนะครับเข้ามารับเองนะครับที่ร้านนะครับผมตัวนี้เปิดราคานะครับ ใบละนะครับผม 1,500 บาทเช่นกันครับ 1,500 บาทนะครับผมเป็นตู้เทอร์โบไม้อัดแท้20 มิลนะครับผมเทอร์โบหน้าโค้งนะครับไม้อัดแท้20 มิลนะครับขอบเหล็ก นะครับหูจับเหล็กนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับ นี่ครับภายในนะครับผม ปูพรมมาอย่างดีเลยตัวนี้นี่ครับ ครับผมท่านใดหาอยู่นะครับผมตัวนี้ให้เสียงหนักแน่นนะครับผม ครับ นี่ครับผมมีทั้งหมด4ใบนะครับมีทั้งหมด4ใบเด้อใบละ 1,500 บาทนะครับเฉพาะท่านที่ สามารถมารับเองได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะวัดตู้ เอพอนฮีโร่นะครับขออาจารย์อีทให้ดูด้วยนะครับผม เผื่อท่านไหนจะ อยากรู้นะครับผมตัวนี้นะครับความยาวนะครับความลึกนะครับความลึก102เซนติเมตรนะครับผมความสูงนะครับ ความสูงตัวนี้65นะครับสูง65นะครับกว้างนะครับผม ตัวนี้ กว้าง54นะครับผมกว้าง54นี่ครับ ครับผมสภาพดีนะครับผมต่อไปนะครับต่อไปเป็น ตู้กลางนะครับเป็นตู้กลางเด้อตัวนี้ นี่ครับผมตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับ ครับด้านหน้านะครับด้านหน้านี่ครับเดี๋ยวให้ดูตัวที่เปิดไว้ดีกว่านี่ครับผม ตัวนี้เป็นนี่ครับหูจับเหล็กนะครับเป็นหูจับเหล็กเด้อนี่ครับ ครับผมเป็นหูจับเหล็กนะครับผมเป็นตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับผมตัวนี้ใส่ปากกี่นิ้วเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเลย นะครับตัวนี้ใส่ ประมาณ9x9นะครับ9x9นะครับ ประมาณนี้ครับผมประมาณ9x9นะครับ ครับผมใส่เป็นปากแต่9x9ได้นะครับตัวนี้นี่ครับ ครับเป็นตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ ครับตัวนี้นะครับตัวนี้ใบละนะครับผมใบละ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถส่งได้เด้อพี่น้องครับตัวนี้ส่งได้นะครับค่าส่งต่อใบนะครับผม ใบละ150 บาทนะครับค่าส่งใบละ150 บาทนะครับ ครับผมนี่ครับ ใบละ 1,500 บาทนะครับผมเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้เดี๋ยวให้ดูเบ้าเสียบด้านหลังนะครับเบ้าเสียบด้านหลังนี่ครับ เบ้าเสียบด้านหลังอย่างดีแต่ตัวนี้ไม่มีชุดแขวนนะครับต้อง ไปทำชุดแขวนเอาเองเด้อนี่ครับ ครับผมชุดแขวนเป็นฝังน็อตนะครับอย่างดีครับตัวนี้ ครับผมการแขวนนี่แข็งแรงทนทานนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ชม นะครับ นี่ครับผม นี่ครับสภาพสวยอยู่นะครับ สภาพสวยๆเด้อตัวนี้ ครับผมรับเองนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับค่าส่งใบละ150 บาทนะครับผมนี่ครับ ครับค่าส่งทั่วไทยใบละ150 บาทนะครับ ครับเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้15 มิลนะครับผม ตัวนี้งานสวยอยู่นะครับ งานสวยเลยนะครับ ครับงานสวยนะครับ ผมตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับ ตัวนี้ ครับผมใบละ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า มันดูเหมือนแพงไปเนาะพี่น้อง ครับราคาแบ่งปันเอา1,500ผมพร้อมส่งให้เลยอ่ะ นี่ครับผมตู้เปล่านะครับ ตู้เปล่า 12 นิ้วนะครับ ตู้เปล่า 12 นิ้วนะครับ ใส่ปากแต่นะครับ9คูณ9นะครับตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับใบละ 1,500 บาทนะพร้อมจะส่งไปเลยอ่ะพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนรับเด้อนี่ครับผม ราคานี้พร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับ ผมนี่ สวยๆนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปมาดูแหลมนะครับ ผมแหลมคอมนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อนะครับ ผมโปรยูโรเทคนะครับโปรยูโรเทคนะครับ เป็นรุ่น Thunder นะครับ CCS นะครับ ผมนี่ครับมีทั้งหมด 4 ดอกนะครับ 4 ดอกนะครับ ปากตัวนี้นะครับปากตัวนี้เป็นปาก9 9คูณ9ไหมพี่น้อง วัดดูมันจะได้10นะครับนี่ครับ10คูณ10นะครับ10คูณ10นะครับ ตัวนี้ นะครับ มีทั้งหมด4ดอกนะครับ มีทั้งหมด4ดอกนะครับนี่ครับ ครับผม พร้อมปากนะครับ พร้อมปากนะครับ ขาย700 บาทนะครับ700 บาทพร้อมส่งไปเลยเอา700 บาท พร้อมส่งนะครับ ผมสำหรับแหลมคอมนะครับแหลมคอมตัวนี้นะครับ700 บาทนะครับ ครับผมท่านไหนรับนะครับ ผม700 บาทนะครับ ตัวละ700 บาทนะครับ มีทั้งหมด4ตัวนะครับ พร้อมจะส่ง ให้เลยทั่วไทยนะครับ ผม700 บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นดอกกิฟนะครับ ดอกกิฟเป็นรุ่นนะครับ GPA นะครับ GPA 1245นะครับ GPA 1245นะครับ มีทั้งหมด นะครับ มีทั้งหมด4ดอกนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ ผมยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับ ยังไม่เคยซ่อมเด้อสำหรับตัวนี้ มีทั้งหมด4ดอกนะครับ ผมเป็นกิฟ1245นะครับ ดอกละ800 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ ดอกละ800 บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับสำหรับดอกกิฟ12 นิ้วนะครับ1245นะครับ ต่อไปเป็นดอกอบอ้อมนะครับอบอ้อมเป็นรุ่น 4805 นะครับ ตัวนี้ไว้4นิ้วนะครับ ผมสามารถทำเบสได้นะครับ ผมดอกละ900 บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนรับเองนะครับ มีราคาพิเศษนะครับ ผม ต่อไปนะครับ ผมเป็นดอก 15 นิ้วนะครับ 15 นิ้วโรงงานนะครับ ตัวนี้ ถอดจากตู้มอนิเตอร์นะครับ ผมตัวนี้ก็จัดไปนะครับ เป็นโครงหล่อนะครับ ตัวนี้นะครับ ดอกละ900 เช่นเดียวกันนะครับ900นะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ผมดอกสุดท้ายดอกลำโพงครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ผมเป็นP Audio นะครับ ผม2242นะครับ ผมตัวนี้ครับผมผ่านมือหมอมาแล้วนะครับ ผมดอกละ 1,800 บาทนะครับ ผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ผม ครับผมแล้วก็นะครับมีเหลือมานิดหน่อยนะครับ มีเหลือนิดหน่อยเด้อสำหรับสายนะครับ ผมตัวนี้ เป็นสายลำโพงนะครับ ผมตัวนี้เป็นสายลำโพงขนาดนะครับ2คูณ1.5นะครับ2คูณ1.5นะครับ มีอยู่2ม้วนนะครับ ผมนี่ครับมีอยู่2ม้วนเด้อนี่ ครับ ความยาวนะครับ ความยาวประมาณ เส้นละ12เมตรนะครับเส้นละ12เมตรนะครับนี่ครับ ครับผม ท่านไหนรับเด้อตัวนี้อ่ะจัดไปนะครับผม คู่นี้ เท่าไหร่ดีพี่น้อง <laughs> ติ๊กตอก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  <laughs> ราคาแบ่งปันอ่ะเท่าไหร่ดีครับ นี่ครับ350บาทนะครับอ่ะ350บาทพอพร้อมจะส่งนะครับคู่นี้นะครับ ครับ2ตัวเด้อ2ตัว350บาทนะครับพร้อมจะส่ง นะครับสาย12เมตรนะครับ2เส้นนะครับ12เมตร2เส้นนะครับ350บาท พร้อมจะส่งนะครับผมสำหรับ สายลำโพงนะครับสายลำโพงเหลือแค่นี้เด้อครับผม มีลูกค้าท่านอื่นครับผมเข้ามาซื้อหมดแล้วนะครับผมเหลือไม่เยอะนะครับแล้วก็ อีก2ชิ้นสุดท้ายนะครับอีก2ชิ้นสุดท้ายนะครับผมเป็นไมค์ลอยนะครับไมค์ลอยเป็นไมค์ลอยนะครับ JBL นะครับเป็นรุ่น VM 100นะครับ VM 100ตัวนี้เป็นคลื่นใหม่นะครับผม803กับ805นะครับผมสภาพสวยๆนะครับพร้อมกล่องนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้ดูตัวใหม่นะครับ นี่ครับผมตัวใหม่สวยๆเลยนะครับนี่ครับ ใช้งานปกตินะครับใช้งานปกตินะครับอุปกรณ์มีมาให้ครบนะครับผมนี่ครับกล่องยังอยู่นะครับกล่องยังอยู่เลยนะครับนี่ครับ ครับเป็นยี่ห้อ JBL นะครับ JBL นะครับ VM 100นะครับเป็นคลื่นใหม่นะครับตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับผมไม่ผิดกฎหมายนะครับผม ใช้ได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับเปิดราคาแบ่งปันนะครับผม 1,600 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 1,600 บาทพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผมสำหรับไมค์ลอยตัวนี้นะครับสภาพ บอกเลยว่าไมค์กิ๊กนะครับไมค์กิ๊กนะครับต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับ Jumper นะครับ Power Amp Jumper นะครับตัวนี้ เป็นรุ่น XL 400นะครับ XL 400นะครับตัวนี้สามารถขับ15นิ้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงปั๊มหรือโครงหล่อได้นะครับข้างละ2ดอกนะครับข้างละ2ดอกเลยนะครับผม12 15ข้างละ2ดอกนะครับผมนี่ครับผมใส่ในสวยๆนะครับผมตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับสภาพใหม่กิ๊กนะครับสภาพใหม่กิ๊กเลยเดี๋ยวผมจะให้ชมด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับด้านหลังก็นี่ครับสามารถต่อ speakon ได้นะครับผม นี่ครับผม แจ็คเป็น XLR นะครับผมสภาพสวยๆนะครับผมท่านในหา power นะครับ ราคาไม่สูงนะครับไปใช้งานนะครับตัวนี้นะครับเปิดราคานะครับผม 2,900 บาทนะครับ 2,900 บาทนะครับพร้อมจะส่งไปเลยทั่วไทยนะครับผมนี่ครับ ครับผมสวยๆนะครับผม 2,900 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ครับผมสินค้านะครับวันนี้ก็มีมาไม่เยอะนะครับพี่น้องมีมาไม่เยอะนะครับครับผมเหลือไม่เยอะนะครับผมมีลูกค้ามารับเองถึงที่หลายเจ้านะครับผมอ๋อยังเหลืออีกนะครับยังเหลือโต๊ะนะครับผมโต๊ะท่านไหนหาโต๊ะด้วยครับผมโต๊ะมือหนึ่งขายราคามือสองนะครับผมครับผมเข้าไปเช็คได้เลยครับเช็คราคาที่อื่นได้เลยนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับราคานี้นะครับผมนี่ครับผมโต๊ะนะครับผมขนาด60นะครับ60คูณ60นะครับสูง60เซนติเมตรนะครับผมตัวนี้ นี่ครับผมมีจำนวนจำกัดนะครับมีไม่เยอะเด้อพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับ ท่านไหนรับนะครับผมตัวละ 1,000 บาทนะครับรับเองกับค่าส่งตัวละ100บาทนะครับผม ตัวละ 1,000 บาทนะครับรับเองนะครับค่าส่งทั่วไทยนะครับตัวละ100บาทนะครับผม แล้วก็ไซส์ต่อไปนะครับไซส์ต่อไปเป็น ขนาด60คูณ60นะครับผมแต่ตัวนี้สูง80เซนนะครับตัวนี้สูง80เซนนะครับตัวนี้จะสูงกว่านะครับผม ครับผมเพิ่มอีก100บาทนะครับผมตัวนี้ 1,100 บาทนะครับ 1,100 บาทนะครับผมค่าส่งก็เหมือนเดิมนะครับตัวละ100บาทนะครับนี่ครับ ค่าส่งตัวละ100บาทเหมือนเดิมนะครับผมนี่ครับ มีจำนวนจำกัดเด้อพี่น้องครับต่อไปนะครับผมเป็นตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เป็น60คูณ เมตร20นะครับ60คูณเมตร20นะครับผมความสูง80เซนนะครับตัวนี้นี่ครับเป็นตัวใหญ่เดี๋ยวให้ดูกว้างๆนะครับนี่ครับ นี่ครับตัวนี้เป็นขาสแตนเลสนะครับเป็นขาสแตนเลสตัวนี้เป็นงานเกรด A นะครับผมนี่ครับน็อตเป็นน็อตกันคลายนะครับน็อตนี้เป็นน็อตเกรด A นะครับน็อตแบบนี้จะไม่คลายนะครับก็คือเวลาเราใช้ไปนานๆครับน็อตมันจะไม่คลายนะครับ ก็คือถ้าเป็นพวกน็อตธรรมดานะครับเวลาเราใช้ไปเวลาเรา ยืดหดนะครับปุ๊บน็อตมันจะคลายนะครับแต่ตัวนี้ไม่คลายนะครับเพราะว่าน็อตเป็นน็อตกันคลายนะครับผมเป็นงานสแตนเลสนะครับผมนี่ครับ หนามากครับครับงานสแตนเลสอย่างหนานะครับอย่างดีเลยตัวนี้นะครับ ครับผมขายราคาอลูมิเนียมนะครับนี่ครับงานสแตนเลสขายราคาอลูมิเนียมนะครับนี่ครับ นี่ครับผม ครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนี่ครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ขนาดนะครับ60คูณเมตร20นะครับผมสูง80เซนนะครับตัวนี้ ราคานะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทราคารับเองนะครับ ส่วนค่าส่งนะครับค่าส่งก็คิดราคาเดียวกันไปเลยครับผม100บาทนะครับตัวละ100บาทนะครับสำหรับค่าส่งท่านไหนสนใจตัวไหนขนาดไหนก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ครับผม ช้าหมดอดนะครับผม <laughs> ครับรอบนี้ได้มาไม่เยอะครับได้มาไม่เยอะนะครับผมครับผมท่านไหนสนใจก็ครับผมรีบโทรมาด่วนๆเลยนะครับพี่น้องครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวแล้วนะครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอสวัสดีครับ